สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตบุบนวมบวกขนเป็ดเด็กนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้าค่ะน้ำหนักนะคะ สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นนะคะ
ค่ะ
ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า สามสิบแปด สามสิบเก้า บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตบุนวมขนเป็ดเด็กใช่ไหมคะพี่แอ๋ลค่ะปาด
ใช ค่ะมีทั้งบุบนวม แล้วก็ขนเป็ดในกระสอบเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นบุบนวมทั้งกระสอบ
ค่ะ ก็ได
อาจจะไม่มีเป็ดเลยก็ได้นะคะลูกค้าคะเอาง่ายๆ
้ ก็ได้
บุบนวมบวกขนเป็ดเด็กนะคะอุ้ยคืองามแท้ตัวแรกเมีย
ใช่ค่ะลูกค้าอุ๊ยเหมือนกันค่ะ
เอาคือเท่แท้
เท่มากนะคะลูกค้าจ๋า
เอาคือไม้แท้เอาคืองามแท้
ค่ะ
เอาคือเท่แท้
อ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันอีกรอบ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเหมือนเดิมเด้อลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้ว
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด subscribe กดอีหยังกระไดเด้อค่ะ
ค่ะ อ่า กดได้เลย มีอะไรให้กดกดให้หมดเลยลูกค้าจ๋าอ่าสวัสดีลูกค้าทุกท่าน
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
วันนี้ก็รายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
พบเจอกันอีกรอบลูกค้าจ๋าวันที่สองปีหน้าเด้อ
วันที่สองรายการ เรียกได้ว่ารายการสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะโอ้ย้ฟังดูแบบยาวนานมากนะคะ
ใช่ค่ะของปีนี้แล ว ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่าน
ค่ะ
นะลูกค้าค่ะสุภูทุกคนนะคะลูกค้าค่ะเอาคืองามแท้หมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตบุบนวมเด็ก
ค่ะ เอา ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเลือกไซส์มีคะ
ขามาค่ะ
คุณภาพเกรดเอ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างเปื้อนดำบ้างชำรุดบ้างที่แตกที่เสียที่หาย
ค่ะ
อาจเจอบ้างลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
มีบ้างมีบ้างนะคะ
มีทั้งเด็กหญิงมีทั้งเด็กชายนะคะ ในหนึ่งกระสอบนี้สามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
เด็กหญิงเด็กชายนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
โทนสีสันก็มีมาคละเลยนะคะ
มีสีอะไรบ้างคะ
โอ้ยไหลแม่สีมือนี้คือสีบจบดอกค่ะ
คือเยอะมากอ่ะคือเยอะมาก
เยอะมากสีแดงสีชมพู สีเขียว
ค่ะ
สีส้ม สีม่วง สีเทา สีดำ โอ้โห ลูกค้าจ๋าหลากหลาย่มากนะคะ
อามีทุกสีเอาง่ายๆ เสีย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 
ค่ะ อ๋อ
มีทุกสีนะคะลูกค้าค่ะ มีทุกสีนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้ขนเป็ดนะคะ ยูนิโค
ถือว่าเหมาะกับช่วงอากาศมากนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าช่วงนี้อากาศเย็นๆนะคะ ช่วงเช้าๆกับตกแรงแม้อากาศมันสีเย็นๆนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่าเย็นๆนิดนึ
ค่ะ
งนะคะลูกค้าค่ะ เย็นๆนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า ชอบกระสอบรีวิวสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยกระสอบนี้ในราคา
ได้เลย
ห้าพันห้าร้อยบาท
ปาดเอ็ดวินค่ะ
เกรด A เกรด A เอ็กวินบอก อันนี้ Uniqlo ขนเป็ดค่ะ
เอ็ดวินค่ะ ค่ะ
Uniqlo ด้วย
ปาด
ข นเป็ดด้วย สีคืองามแห้งจัง
อันนี้คือรอแถวเรา
ยังไงคะผู้ชายเหรอคะ
น่าจะเด็กชายนะคะ ตัวนี้หล่อมากนะคะ
ค่ะ
เป็นเอ็ดวินด้วย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้น ทุนต่อตัวโดยประมาณการจักบาทก็สามสิบเก้าบาทแม่นบอโอ
อ่าสามสิบ สามสิบแปดสามสิบ้เก้านะคะ
สามสิบแปด สามสิบเก้า บาทโดยประมาณเนาะให้เน้นที่น้ำหนัก
ใช่ค่ะ
สี่สิบห้า โลนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบจำนวนชิ้นอาจได้ไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ค่ะ บวกลบคูณหารเล็กๆน้อยๆแต่ตัวนี้เขา
ค่ะ
packing มาน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลเนื้อผ้าเขาอาจจะเป็นแบบว่ายับยับ
ค่ะ ค่ะ
นิดนึงยังไม่คลายตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะโอ้อันนี้น่าจะเป็ดไหมคะ
บางตัว บางตัวอาจจะเป็นเป็ดไหมคะ
น่าจะเป็ดนะ
เป็ดค่ะ
เป็ดกาบกาบ
เป็ดนี้คือถ้าเป็นเป็ดนี่บางตัวออกมาวิ่งได้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะออกมาวิ่งได้เลยนะค่ะ
ใช ค่ะ ลูกค้าจะอ่ะแนะนำเลยลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ กระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะเกรด เอ เด้อลูกค้าจ๋าเกรด
ค่ะ
เอ เรื่องสายอะสายเขาขา
ค่ะ
เอาไปขายทางเหนือบ้างอีสานได้ได้เลยนะคะ
ได้เลย
ลูกค้าค่ะแต่ว่าขนส่งของเรายังหยุดอยู่นะ ลูกค้าจ๋าเปิดอีกรอบขนส่งกระจายน่าจะประมาณวันที่สี่นะคะ
ใช่ค่ะ วันที่สี่ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้ขนส่งหยุดแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็วันนี้บริษัทบัสของเราเปิดทำการวันสุดท้ายนะคะ
ยูนิโคค่ะ
ลูกค้าสามารถเข้ามาที่หน้างานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปิดห้าโมงนะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้เปิดทำการวันสุดท้ายแล้วก็จะหยุดสองวันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อุ้ยสีดำอุ้ยเรียบอะ
ยังไงคะ
เรียบอะเรียบหรูแต่ดูไฮอะสีดำตัวนี้สวยมาก
ใช่แล้วนะคะ
ลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยค่ะนาง
หว
ป๊า
ี
ดสวย
สวยทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋า
สวยจริงๆค่ะ สวยทุกตัวลูกค้าจ๋าใหม่เลยอะแล้วก็กระสอบนี้ค่ะเด็กหญิงเด็กชายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าขาค่ะเขากันมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะอ่ะแนะนำเลยลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะ ลูกค้าจ๋าอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ให้ได้เป็นแฟนตัวยงนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะเป็นแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะอ่าเดี๋ยววันที่เจ็ดเจอกัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะ ลูกค้าค่ะเรามีแจกของเป็นกระเป๋านะคะลูกค้าค่ะแจกจริงแจก้ชัวร์ขอให้ลูกค้าเป็นแฟนตัวยงกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะ
แมนค่ะป๊าดอยากได้เด ค่ะ
ลูกค้าค่ะวันที่เจ็ด สิบโมงเช้านัดเจอกันนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าวันที่เจ็ด
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
สิบ เอาขนเป็ดก็หลายแท้
เอาคืองามอีหลี
ขนเป็ดหลายหลายลูกค้าจ๋าสังเกตนะ
ค่ะ
ถ้าขนเป็ดเนื้อผ้าเขาจะเบาบางอ่ะแล้วก็เป็นขนเป็ดแล้วก็ใส่แล้วจะอุ่นนะคะ
อ่านี่เลย
ลูกค้าค่ะแล้วก็ ซักอะไรนะซักซักง่ายแห้งเร็วนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะถ้าเป็นเนื้อขนเป็ดนะคะ
โอ้โอ้โอ้พังทลายไปแล้วนะคะลูก
อุ้ยนี่สวยค่ะนาง
ยังไงคะ
สีค่ะ
ชอบเหมือนกันอ่ะ สีสดมากลูกค้าจ๋าไซส์มีตั้งแต่แบบว่าไซส์เด็กเล็กจนถึงไซส์เด็กโตนะคะลูกค้าจ๋าคละไซส์มาเลยเด้อเด็กหญิงเด็กชายก็ใส่ด้วยกันได้นะคะ
สี ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าหลากหลาย
โอ้พังทลาย
หลากหลายหลากหลายนะคะลูกค้าค่ะขอจุดสีดำหน่อยนิดนึง
ค่ะ ป๊าดไนกี้ตัวนี้แหม
อะไรนะคะ
นายคือ
ไนกี้ตัวนี้เมียบริษัทเราจะเป็น
แหม บุยอันนี้หาป้ายไม่เจอ เอาข้างหน้าเลยแล้วกัน
อุ้ยสวยอะสีส้ม
สวยอ่ะสีช่วม
เอาพอ อุ้ยสวยอะสีส้ม
อุ้ยเอาขอประชันกับสีเหลืองหน่อย
อ่ะ อุ้ยนี่มีหมวกดูค่ะเล็กเล็กพอไหมจิ๋วมากค่ะลูกค้าจ๋าจิ๋วมาก
น่ารักอ่ะ
ใช่ค่ะจิ๋วมากอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเอา Uniqlo สิไปต่อเอา Uniqlo ซะเกินเด้ออันนี้ขนเป็ดนะ
ค่ะ โอ้ย อุ้ยคืองามแท้
ขนเป็ดนะคะตัวนี้นะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า
พี่พบทักทายลูกค้าไหม
อ่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo อีกแล้วนะคะอ่ะอันนี้เป็นของขนเป็ดนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เบาบางนะคะแต่ใส่แล้วอุ่นนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
เอา Uniqlo ค่ะ
ขนส่งจัดส่งอีกทีวันที่สี่มกรานะคะ
จ้าค่ะเอาขนเป็ดหลายหลาย
เอาอีหลีเด้
หยิบขึ้นมาที่มิเตอร์ Uniqlo Uniqlo เลย
แมนค่ะ
ลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ค่ะ
สินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลย
ได้เลย
รับเป็นกระสอบนี้ก็ได้ หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าซี
แก็บ
เอฟได้เลยนะคะถ้าได้อ่าถ้ารับกระสอบนี้ก็จะได้ตามที่ที่รีวิว
ว้าย
โอ้
โอ้ยให้โอกาสรอบนึงเลยได้เนี่ย
ย ถ้ารับกระสอบนี้ก็จะได้ตามที่รีวิวเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อีกรอบ ถ้ารับกระสอบนี้ได้ตามที่รีวิวเลยเด้ออ่ะอ่ะ
โอ้ ย โต๊ะอีสานเฉยแหม
สวยเลยค่ะ สวยสวยยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้โห
อ่ะด้านล่างนะคะ โอ้อาดิดาส
ค่ะ เอาอันนี้คือเท่แท้อ่ะ
บางตัวสีเขาก็จะเป็นแมนๆหน่อยนิดนึงนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ Adidas นะคะ
นี่ ป้าอันนี้ก็แมนเหมือนกันนะคะ
ป้าเท่จังเท่จริงลูกค้าจ๋าเด็กหญิงเด็กชายมีมาหมดเลยนะลูกค้าจ๋าเด็กหญิงเด็กชายนางสาวนะลูกค้าขานายมีมาหมดเลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะคะอ่ะสวยมากสีสีแจ่มมาเลยแล้วก็ขนเป็ดเยอะนะกระสอบนี้ขนเป็ดเยอะมาก Uniqlo ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อของขนเป็ดนะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าสีสดมากอ่ะกระสอบนี้ลูกค้าจ๋ามีทุกสีจริงๆนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
แบรนด์ยี่ห้อก็มาหลากหลายนะคะ Uniqlo ก็มีมา
Uniqlo ค่ะ
โอนาวีก็มาไนกี้ก็มาเอสวินก็มาลูกค้าจ๋าป๊อดหลากหลายมาก
ใช่ค่ะ แบรนด์หลายหลาย
ค่ะ
บางตัวยังไม่คลายตัวนะแต่ต้องให้เขาแบบขอเวลาเขาคลายตัวสักครู่สักพักนะคะลูกค้าจ๋า
ยังไงคะ ของอุ๊ยตัวนี้คืองามแท้
เนื้อยับยับอยู่มันจะแบบว่าไม่ค่อยเห็นรูปทรงที่ชัดเจนอุ้ยตัวนี้ก็เท่แท้
ค่ะ อุ๊ย อันนี้คืองามแท้
ก็จะเป็นเสือห้าลงห้าเลนเนี่ยเป็นแจ็คเก็ตเท่ๆอ่ะตัวนี้
นี่แหม่ ลูกผู้สาวลูกสาว
อ่ะผู้หญิงเหรอคะ
แมนจ้ะงามแม่ห้างงาม
อันนี้ใส่ได้สองด้านปะสอง
ยังไงคะ
อันนี้ใส่ได้สองทางเด้อลูกค้าจ๋าใส่ได้สองด้านนะ
ค่ะ
ใส่ได้ทั้งสองสีจะใส่สีได้ก็ได้
เอาเป็ดมาอีกแล้ว
เป็ดเยอะ
คนเป็ดมาอีกแล้วอ่ะนี่เลยนะคะ
เป็ดเยอะมาก
Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะพี่เอลจ๋าปาดงามงาม
อ่ะ อันนี้เราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบ
ค่ะ ค่ะ
ความสวยของเรายังไม่หมดจ้าลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการนะคะ
ค่ะ โอ้สีสัน
อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าแอร์ทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตบุบนวมบวกขนเป็ดเด็กนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะเท่าไหร่นะคะ
ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ สามสิบแปด สามสิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยช่องทางในการติดต่อนะคะมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ